หรือเราเองเป็นคนที่ปอกลอกผู้อื่น คือเราไปคบคนอื่นด้วยอาการไม่ซื่อสัตย์ เรามีความตั้งใจมุ่งหมายที่จะเอาทรัพย์ของคนอื่นอย่างเดียว คิดหาวิธีให้คนที่เราเนี่ยจะไปปอกลอกเนี่ยให้จ่ายทรัพย์ให้เขาเนี่ยเสียทรัพย์มาให้เรา เพราะบางคนเนี่ยไปปอกลอกคนอื่นจนทำให้เขาหมดตัว ต้องทำให้เขาตกทุกข์ได้ยาก ในศีลข้อที่2อทินนาทานาเวรมณีที่เรา เคยได้ยินได้ฟังกันก็คือเว้นจากการถือเอา สิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยจิตคิดจะลัก คิดที่จะขโมยคำว่าสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ก็หมายถึงทุกๆอย่างเลยนะ ที่เจ้าของเขายังหวงแหน หรือเจ้าของเขายังถือกรรมสิทธิ์อยู่ นะเราเป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินตรงนี้อยู่เราเป็นกรรมสิทธิ์สิ่งของตรงนั้นอยู่ก็จะมีหลักๆอยู่2ประการ ประการแรกก็คือ ที่เรียกว่าสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์นี้ก็เป็นสมบัติหรือเป็นทรัพย์ที่มันเคลื่อนที่ได้ นะไม่ว่าจะเป็นตัวทรัพย์นั้นจะเคลื่อนที่ได้เอง หรือเป็นเพราะสิ่งที่มีวิญญาณสิ่งที่มีวิญญาณอย่างเช่นช้างม้าวัวควายอย่างเนี้ยก็เป็นทรัพย์สมบัติอย่างหนึ่ง หรือเป็นสิ่งที่คนอื่นทำให้เคลื่อน เพราะเป็นสิ่งที่ ไม่มีชีวิตอาจจะเป็นเงินทองอย่างเงี้ย ข้าวของเครื่องใช้ที่มันไม่มีชีวิตแต่มันก็เคลื่อนที่ได้อันนี้ก็เป็นกรรมสิทธิ์ของเราอย่างหนึ่ง ประการที่สองพวกอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ก็เป็นเคลื่อนที่ไม่ได้ ได้แก่ที่ดินหรือบ้านเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างที่มันถาวรที่อยู่บนดินอ่ะมันเคลื่อนที่ไม่ได้ก็หลักๆเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเนี่ยสองประการใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่จะทำให้เรามองเห็น ดังนั้นทรัพย์สมบัติเหล่านี้มันมีเจ้าของมันมีกรรมสิทธิ์อยู่ ซึ่งที่เรียกว่าอทินนาหรืออทินนะ ที่เราท่องกันอทินนาทานาเวรมณีอทินนะเนี่ย คือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้พูดง่ายๆก็คือยังถือกรรมสิทธิ์นะเขายังเป็นเจ้าของอยู่ เขายังไม่สละกรรมสิทธิ์ จากการเป็นเจ้าของ และไอ้การเป็นเจ้าของเนี่ยมันก็คนใดคนหนึ่งก็ได้ที่เป็นเจ้าของ นะหรือหมายถึงส่วนกลางก็ได้อย่างเงี้ยเช่นขององค์กรหรือของสมาคมอย่างเงี้ย สมาคมนั้นองค์กรนั้นเขาก็เป็นเจ้าของถ้าเป็นของหลวงอย่างเงี้ยก็หลวงก็เป็นเจ้าของหรือถ้าเป็นของในวัด ของสงฆ์ของศาสนาก็สงฆ์ศาสนาก็เป็นเจ้าของอย่างเงี้ย แต่การที่เราเองไปถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยจิตที่มันคิดลัก คิดขโมย ถือไปถือเอาทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่นจากการครอบครองของเขา ด้วยเจตนาทุจริตเจตนาไม่ดีเจตนาที่จะคิดลัก เจตนาที่จะลักขโมยจะเป็นการผิดศีลข้อที่2มันก็จะมีโทษน้อยมีโทษมาก โทษน้อยพระเจ้าบอกว่าเป็นเหตุให้เสื่อมทรัพย์ พวกที่อยากจะได้ของคนอื่นเนี่ยต่อให้มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเป็นเหตุให้ตัวเองต้องเสื่อมทรัพย์สมบัติ ต่อให้วันนี้คดโกงคนอื่นมาได้ฉ้อโกงคนอื่นมาได้วันหนึ่งตัวเองก็จะเสื่อมหรือถ้าทรัพย์นั้นยังไม่เสื่อมตัวเองนั่นแหละจะเสื่อมไปก่อน นี่คือวิบากกรรมอย่างเบาแต่วิบากกรรมอย่างหนักเหตุปัจจัยก็คือเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เพราะอนุสัยความเคยชินอยู่กับธรรมที่มันเป็นส่วนหยาบ เป็นธรรมที่ส่วนเลวไม่ใช่ธรรมที่ละเอียดเป็นธรรมส่วนดีมันเป็นอกุศลเพราะความเคยชินเนี่ยมันก็จะไหลไปสู่สิ่งที่มันต่ำลง แต่เขาอาจจะเคยชินแบบนั้นก็เป็นความสุขของเขาที่เขาอยู่กับสิ่งที่เป็นอกุศล เขาก็ไม่รู้ตัว แต่ถ้าปัจจุบันวิบากกรรมเนี่ยมันอาจจะส่งผลทันควันก็ได้ หรืออาจจะส่งผลในเวลาต่อมาในเวลาต่อมาอีกอาจจะข้ามภพข้ามชาติก็ได้ หรือทั้งชีวิตเขาอาจจะยังไม่ส่งผลก็ได้บางคนเองก็อาจจะมีเจตนาที่ไม่มากบางท่านเองก็อาจจะมีเจตนาที่มากไปเอาของเขามากมีเจตนาร้ายแรง ก็มีโทษมากมีบาปกรรมมากการที่เราเองจะละเองคือไปขโมยเองหรือจะใช้คนอื่นลักทรัพย์ขโมยทรัพย์ ก็จะผิดศีลข้อที่2เหมือนกัน ดังนั้นการที่เราเองจะต้องละศีลข้อที่2ได้ก็คือต้องมีความเว้น อทินนาทานานหรืออทินนาทานเนี่ย แปลว่าการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยจิตคิดลัก แต่ถ้าเมื่อใดเราเกิดการมีความเว้นจากอทินนาทานหรือมีเจตนางดเว้น จะเป็นศีลข้อที่2คือตั้งใจจะไม่ลักขโมยของใคร ไม่ว่าจะเป็นด้วยการรับศีลเอาไว้คือสมาทานเอาไว้แล้วนะด้วยความตั้งใจว่า เราเองชาตินี้ไม่เอาของใคร มันก็เป็นความเว้นด้วยตั้งใจที่จะถือศีล แต่ถ้าบางทีเราเองไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนพอเดินไปไปเจอของที่เขาวางไว้เขาเผลอ จะลักก็ได้จะขโมยของเขาก็ได้แต่ใจก็เกิดคิดไม่เอาดีกว่าไม่ขโมยของเขา ไอ้ความตั้งใจที่ไม่เอาตรงเนี้ยศีลเกิดทันทีเลยศีลข้อที่2ของเขาก็จะบริบูรณ์ในขณะนั้น หรือบางท่านเองก็เว้นขาดเป็นนิสัยเลยไม่เอาต่อให้เจอไม่เจอก็ไม่มีความคิดที่จะอยากได้ของคนอื่นไม่มีคิดที่จะลักขโมย แม้จะทุกโอกาสที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีความคิดในเรื่องนี้อย่างเงี้ยนะเป็นคนที่เว้นขาดแล้ว ดังนั้นการที่จะผิดศีลข้อนี้การล่วงศีลในข้อที่2เกิดขึ้นก็คือ เป็นคนที่คิดจะลัก คือขโมย ของที่มีเจ้าของเขาหวงอยู่เขาหวงแหนหรือเขาเป็นกรรมสิทธิ์อยู่เขาเป็นเจ้าของอยู่ แล้วตัวเองก็รู้ว่าของของนั้นมีเจ้าของเขาหวงแหนก็ยังมีจิตที่จะขโมย ยังทำการขโมย หรืออาจจะใช้ให้คนอื่นขโมย และก็ได้ของเหล่านั้นมาเรียกว่าประพฤติผิดศีลในข้อที่2แต่ถ้าเมื่อทำไปแล้วบางคนทำไปแล้วก็เกิดความสำนึกผิดเห็นโทษโดยความเป็นโทษกลับมางดเว้นเมื่องดเว้นเมื่อใดตั้งใจเมื่อใดที่จะไม่ลักขโมย เมื่อนั้นก็เกิดศีลข้อที่2ขึ้น เพราะมีศีลเกิดขึ้นด้วยงดเว้นเจตนาคือเจตนาที่จะงดเว้นไม่เอาของเขานะศีลก็บริบูรณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่ว่าการเอาทรัพย์แบบไปลักเขาโดยตรงมันก็จะมีโดยทางอ้อมเช่นเราเองเป็นคนที่ขายของอยู่แล้วไปรับซื้อของโจร ของที่ขโมยมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นโดยทางอ้อมก็มีส่วนที่จะทำให้ผิดศีลข้อที่2ได้ หรือเราเองเป็นคนที่ปอกลอกผู้อื่น คือเราไปคบคนอื่นด้วยอาการไม่ซื่อสัตย์ เรามีความตั้งใจมุ่งหมายที่จะเอาทรัพย์ของคนอื่นอย่างเดียวคิดหาวิธีให้คนคนที่เราเนี่ยจะไปปอกลอกเนี่ยให้จ่ายทรัพย์ให้เขาเนี่ยเสียทรัพย์มาให้เราเพราะบางคนเนี่ยไปปอกลอกคนอื่นจนทำให้เขาหมดตัวต้องทำให้เขาตกทุกข์ได้ยากคือบางคนก็เป็นผู้ชายถูกผู้หญิงหลอกบางคนก็ผู้หญิงด้วยความรักผู้ชายหน้าตาดีก็ถูกเขาหลอกจนหมดตัวไม่เหลืออะไรแล้วก็ไม่สามารถบอกที่บ้านได้ไม่สามารถบอกใครได้ บางท่านเองไว้ใจคนมากเกินไป ก็เลยถูกปอกลอกจากคนที่ หวังที่จะประพฤติผิดศีลข้อที่2บางคนเอาหน้าตาหรือเอาคำพูดหรือเอาการกระทำเป็นมายาหลอกให้ คนอื่นต้องเสียทรัพย์คือปอกลอกอันนี้ก็ศีลข้อที่นี้ หรือบางท่านเอง รับสินบน การรับสินบนก็คือการถือเอาทรัพย์ที่เขาให้ เพื่อไปช่วยทำธุระให้แก่เขาในทางที่ผิดศีล ในทางที่ไม่ดี ยอมมอบตนในทางที่ผิด รู้ว่าเงินทองเนี้ยได้มาจากการที่เขาจะใช้ให้เราไปทำในทางที่ผิดก็จะเอาเงินเหล่านั้น อยากจะได้ทรัพย์เหล่านั้นก็เป็นการทำผิดศีลเช่นเดียวกัน หรือบางคนก็เป็นคนที่แบบ ชอบผลาญคือชอบผลาญทรัพย์ผู้อื่น อาจจะทำอันตรายแก่ทรัพย์ของผู้อื่น อย่างเช่นด้วยโทสะด้วยอารมณ์พยาบาทด้วยความโกรธบางคนโกรธทำอะไรคนนี้ไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ ก็ไปทำร้ายสิ่งของเข้าของเครื่องใช้ของเราไปทำร้ายสัตว์เลี้ยงของเราด้วยวิธีทางใดวิธีทางหนึ่ง อันนี้เรียกว่าผลาญเป็นการทำผิดศีลข้อนี้เช่นกัน หรือบางคนนี้ก็หยิบฉวย คือถือเอาทรัพย์ของผู้อื่นด้วยความมักง่าย อย่างเช่นบุตรหลานลูกหลานของเราไปหยิบสิ่งของของบิดามารดาของปู่ย่าตายายแล้วเอาไปใช้ หยิบเงินหยิบทองของพ่อแม่ของญาติพี่น้องแล้วเอาไปใช้ โดยที่ไม่บอกให้เจ้าตัวรู้ อันนี้คือศีลข้อที่2นะ มันจะนำพาให้ตัวเองน่ะเสื่อมทรัพย์ ต่อให้ทำมาหากินยังไงก็จะเป็นเหตุให้เสื่อมทรัพย์ เก็บทรัพย์ไม่อยู่ ด้วยความเคยชินนี้เรียกว่าความมักง่ายหรือหยิบฉวย ก็ต้องระมัดระวัง เพราะอะไร เพราะการคุ้นเคยอยู่ด้วยกันอยู่ตลอด ในเรื่องนี้พระเจ้าท่านตรัสในเรื่องของการวิสาสะ วิสาสะคือความคุ้นเคยกัน ความไว้วางใจกัน คนที่จะมีวิสาสะกันเนี่ย จะต้องเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยกันหรือรู้จักกันอย่างดีคบกันเหมือนญาติพี่น้องอย่างเงี้ย สามารถที่จะเอาถือเอาของกันและกันได้ โดยที่ไม่ได้บอกเจ้าของ พอเจ้าของรู้เขาก็ไม่โกรธไม่เกลียดนะเขายินดีที่จะให้ แต่การถือวิสาสะนี้ มันก็จะมีโทษเหมือนกัน ถ้าไม่ถูกลักษณะ นะเราเองก็ต้องระมัดระวังอย่างที่สุด เพราะว่าบางทีเจ้าของอาจจะเป็นผู้ที่สนิทกับเราก็จริงใช่ไหมเรา ถือวิสาสะไปเอา แต่การที่เขาสนิทกับเราแล้วเราไปเอาเนี่ยจะต้องไม่มีใครสงสัยด้วย ถ้าเราไปหยิบจับของเขาทั้งที่เรารู้แต่คนอื่นเห็นแล้วเขาเกิดความสงสัย เขาก็จะคิดว่าเราลักขโมยอันเนี้ยเราเองก็จะผิด เพราะนั้นการถือวิสาสะเราไปเอาของเขา คนอื่นจะต้องไม่สงสัยไม่มีใครสงสัยด้วยในการไปเอาด้วย หรือเจ้าของเขาสั่งอนุญาตไว้ บอกเอาไว้ เอาไปได้เลย บางทีไปเอาแล้วเขาเกิดความไม่พอใจอย่างเงี้ย ก็ถือวิสาสะที่มีโทษละ บางทีก็ทำให้เขาเกิดความสิ้นรัก ถ้าสามีภรรยา หรือถ้าคนในครอบครัวคนรู้จักกันก็เกิดความไม่ไว้วางใจกันแล้ว ยิ่งคนคุ้นเคยกันก็ยิ่งต้องระมัดระวังให้มากขึ้น เพื่อไม่ให้ประพฤติผิดต่อกัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสบัญญัติในศีลข้อที่2เนี่ย ท่านก็บัญญัติด้วยหลักยุติธรรม ความเมตตากรุณาเช่นเดียวกับศีลข้อที่1นั่นแหละ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยเราเองต้องการที่จะมีทรัพย์สมบัติเอาไว้สำหรับบริโภค เอาไว้สำหรับใช้สอยเหมือนกันใช่ไหม และก็ไม่ปรารถนาให้ใครมาลักทรัพย์มาช่วงชิงเอาไป บางคนเนี่ยต่อสู้เพื่อป้องกันที่จะ รักษาทรัพย์สมบัติของตัวเองถึงต้องบาดเจ็บล้มตาย ดังนั้นเมื่อเราเองก็ไม่ต้องการให้ใครมาลักทรัพย์เราเอง เราก็ไม่ควรจะไปลักทรัพย์ของผู้อื่นด้วย คนอื่นเขาก็มีความหวงแหนในทรัพย์สมบัติของเขา ไอเราเองก็มีความหวงแหนเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าต่างคนต่างเห็นอย่างเนี้ย เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะอะไร เพราะไม่เบียดเบียนกันในทางใดทางหนึ่ง คือไม่เบียดเบียนในทรัพย์สินในทรัพย์สมบัติของกันและกันใช่ไหม เราละเว้นการเบียดเบียนกันได้ด้วยการปลูกเมตตากรุณาให้แก่กันคอยยับยั้งคอยหักห้ามใจที่อยากได้เมื่อมีเมตตาความหวังดีมีความกรุณาหวังช่วยกันอย่างจริงใจแล้ว มันไม่มีการคิดขโมยของกันและกันหรอกใช่ไหม แต่มันไม่มีเมตตาเราไม่มีความกรุณาต่อกันนี่แหละฉะนั้นศีลข้อที่2เนี่ย มันเป็นโดยปกติของคนที่นะมีความเมตตามีความกรุณา มันเราไม่ต้องไปรับศีลจากที่ไหนอะ แต่มันเกิดจากใจที่เราเองมีเมตตามีความกรุณาเอง เหมือนพ่อแม่เราอะที่มีความเมตตามีความกรุณาต่อเราท่านไม่ได้ไปรับศีลมาจากไหน ท่านเกิดความเมตตากรุณาเกิดจากใจของท่านเอง แต่ถ้าเมื่อใดพ่อแม่คนใดนะที่ไม่มีเมตตามีความกรุณา พ่อแม่คนนั้นจะเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของบุตรธิดา จะมีความเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของลูก จะจ้องเอาทรัพย์สมบัติของลูกอย่างเดียวจะไม่ให้ทรัพย์สมบัติแก่ลูกแต่ถ้าลูกมีเมื่อใดคอยจ้องผลาญนั่นคือพ่อแม่ที่ไม่มีความเมตตากรุณาต่อลูก แต่โดยหลักแล้วถ้าคนปกติที่เป็นพ่อแม่จะต้องมีความเมตตาต่อลูกคือไม่เบียดเบียนทรัพย์ต่อลูกนะแต่เมื่อใดที่เราอยากได้เงินลูกหรือทรัพย์สมบัติจากลูกเมื่อนั้นตัวเราเองไม่มีความเมตตาไม่มีความกรุณา เพราะนั้นต้องอาศัยหลักเมตตากรุณา พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติศีลข้อที่2นี้เพื่อรองรับความเป็นกรรมสิทธิ์ ในทรัพย์สมบัติของพวกเราทุกคนของใครของมันที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นั้น พระเจ้าสอนให้เราเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปในทางการหาเลี้ยงชีพที่ชอบคือการที่เรามีทรัพย์สมบัตินะ ถ้าเราหาโดยผิดหลักหาโดยทุจริตเนี่ย มันจะนำพาให้เราเนี่ย เป็นเจ้าของทรัพย์ที่ไม่บริสุทธิ์นะใช่ไหม แต่ถ้าเมื่อใดเราหาเลี้ยงชีพเป็นสัมมาชีวะการเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบเนี่ย มันจะเป็นกรรมสิทธิ์ที่มันถูกต้องถูกทำ เพราะการหาเลี้ยงชีวิตโดยถูกต้องถูกทำเนี่ย มันจะนำพาไปสู่ธรรมที่มันสูงกว่านี้อีก ดังนั้นเมื่อเราเองได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วบางทีเราประกอบอาชีพที่มันถูกต้องถูกทำเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์โดยอัตโนมัติ เพราะเราประกอบอาชีพที่มัน สุจริตนะพระเจ้าถึงบอกให้มีการรักษาใช้จ่ายทรัพย์นั้นให้พอแต่กำลัง ได้ทรัพย์มาแล้วมันใช้จ่ายเกินกำลังมันก็จะนำพาให้เป็นทุกข์ แม้แต่พระภิกษุสงฆ์เอง นะเวลาที่ท่านออกบวช ก็ต้องสละทรัพย์สมบัติที่เป็นฆราวาสที่มีอยู่ แล้วก็ไปปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของผู้บวช เป็นคฤหัสถ์อย่างพวกเราก็ปฏิบัติตาม ฆราวาสธรรมคือธรรมของคฤหัสถ์ เป็นพระจะปฏิบัติอย่างพวกเราแบบนี้ก็ไม่ได้ หรือพวกเราที่เป็นชาวบ้านจะไปปฏิบัติเหมือนกับพระท่านก็ไม่ได้ ในเรื่องของการประกอบสัมมาชีวะ ระหว่างพวกเราที่เป็นฆราวาสกับพระภิกษุสงฆ์ก็การใช้ชีวิตก็จะแตกต่างกัน ถ้าเป็นสัมมาชีวะของพระภิกษุสงฆ์ก็จะเป็นการบิณฑบาต หาเลี้ยงชีพ อย่างที่พระเจ้าเข้าสู่อาชีพขอทานนี่ก็เป็นสัมมาชีวะ ส่วนพวกเราก็ทำมาค้าขายเรียกว่าสัมมาชีวะแต่ถ้าพระภิกษุสงฆ์ไปทำมาค้าขายก็จะไม่เป็นสัมมาชีวะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันตรงนี้แต่พวกเราจะไปบิณฑบาตเหมือนพระท่านก็ไม่ได้ นะก็ผิดหลักฆราวาสอีกดังนั้นทำข้อที่2นะเราเองรักษาศีลในข้อที่2หรือการสมาทานศีลข้อที่2เพื่อที่จะไม่เอาของคนอื่น เราจะต้องมีสัมมาอาชีวะคือการประกอบอาชีพที่ถูกต้องคนที่มีการเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ จะเป็นข้อที่ ควบคู่ไปกับศีลข้อที่2คนมีศีลที่ยากจนขัดสน และคนที่เป็นโจรเป็นขโมย ก็เพราะขาดสัมมาอาชีวะบางคนรักษาศีลแต่ไม่ประกอบสัมมาอาชีวะไม่ประกอบอาชีพที่ถูกต้องก็ยังยากจน คนที่เป็นโจรเป็นขโมยก็เพราะขาดสัมมาอาชีวะไม่ประกอบอาชีพที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นศีลข้อที่2จึงคู่กับสัมมาอาชีวะ และการที่ไม่เป็นโจรเป็นขโมยคนคนนั้นต้องรู้จักการให้ทาน ถ้าไม่รู้จักการให้ทานก็จ้องแต่จะเอาของของเขาอย่างเดียว แต่ถ้าเขาจะหลุดจากตรงนี้เขาต้องประกอบสัมมาชีวะประกอบอาชีพที่ถูกต้อง ถ้ามีสัมมาชีวะก็จะไม่ยากจนจะไม่เป็นขโมย อาชีพมันจึงจำเป็นไงกับเราทุกคน เพราะทุกคนต้องบริโภคเราต้องกินเราต้องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคของพวกเราที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือ ผ้านุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ดังนั้นการที่เราจะต้องใช้พวกนี้ ก็ต้องทำมาหากินเราทุกคนเองต้องอาศัยปัจจัยเหล่านี้ มาเลี้ยงตนเองและผู้อื่นที่จะต้องเลี้ยง ลูกหลานเราพ่อแม่เราดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เรานั้นหาเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้องถูกธรรม ด้วยสัมมาอาชีวะ เพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมาในทางที่ชอบ นะให้สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองให้พอเพียง หรือแบ่งผู้อื่นได้บ้าง เมื่อหาเลี้ยงชีวิตยังไม่ได้อย่างเช่นเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยอย่างลูกหลานเราเนี่ยเขายังไม่มีอาชีพยังอาศัยบิดามารดายังอาศัยพ่อแม่อยู่ หรือผู้ที่มีเมตตากรุณาที่เลี้ยงดูอาจจะเป็นปู่ย่าตายายเพราะลูกบางคนอาจจะอยู่กับปู่ย่าตายาย เขาก็ควรจะประพฤติไปตามสัมมาอาชีวะ อย่างเช่นช่วยพ่อช่วยแม่ หรือผู้ที่ตนอาศัยอยู่ปู่ย่าตายาย การทำงานก็ควรทำแต่พอกำลังของตัวเองเรายังเด็กอยู่ และการใช้จ่ายทรัพย์ เวลาที่พ่อแม่ให้ไป เรายังอยู่ในวัยเรียนหรือ ปู่ย่าตายายนะคนที่เลี้ยงเราให้ทรัพย์ไป ก็อย่านำทรัพย์เหล่านี้ไปใช้ในทางที่ผิด เช่นไปเล่นการพนันหรือไปใช้ในทางที่ นะมันไม่มีประโยชน์ก็ควรจะนำทรัพย์สมบัติเนี้ยไปใช้ในทางที่เกิดประโยชน์ให้รู้จักค่าของทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ต้องรู้จักประหยัดรู้จักออมทรัพย์ และที่สำคัญต้องไม่หลอกลวงเพื่อจะขอทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่ จากปู่ย่าตายายจากคนที่เลี้ยงดู อย่างเช่นอ้างอาจจะไปจ่ายค่าเล่าเรียนแต่พอเอาเข้าจริงไม่ได้ไปใช้อย่างที่บอกเอาไปใช้เล่นการพนันเอาไปกินเอาไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการทำผิดศีลก็ ต้องใช้จ่ายทรัพย์ตามที่ ท่านได้ไว้ใจเราหรือ ได้ให้เราไปก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เนี่ยมันเกิดตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างพวกเราจนถึงเด็กได้มันเกิดจากสภาวะที่มีเมตตามีความกรุณาเกิดจากสัมมาอาชีวะด้วยการประกอบอาชีพที่ถูกต้องด้วย นำพาไปสู่ทำให้เราไม่เป็นโจรไม่เป็นลักขโมยเขานำพาสู่ทำให้เราไม่ยากจน นำไปสู่ทำให้เรานั้นมีเมตตามีความกรุณาต่อผู้อื่น ก็จะทำให้สภาวะเนี้ยเป็นธรรมที่มันบริบูรณ์ขึ้นได้มันก็จะไม่มีใครปฏิบัติไม่มีเราเป็นผู้ที่รักษาศีลแต่มันเป็นสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นส่วนวิบากกรรมอย่างเบาถ้าละเมิด ก็คือเป็นไปเพื่อทำให้เสื่อมทรัพย์นะวิบากกรรมอย่างหนัก ก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย